ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย วันนี้ก็คงเป็นวันที่ยี่สิบ พฤษภาคมสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ตามเดิม บันทึกคืนเดียวกันคอก็แห้งเหลือเกิน หลังจากที่ห้ามบรรดาประชาชนทั้งหลายเหล่านั้นแล้ว คนทั้งหมดก็พากันขับไล่คนสองคนไป ถ้าถามว่าคนสองคนนี่เป็นคนที่นี่หรือที่ไหน ชาวบ้านบอกว่าผมไม่เคยรู้จักมาก่อนเลย ก็มีสองสามคนบอกว่าผมจะต้องตามล้างให้ได้คนนี้ เขาก็เลยบอกว่าโยมอย่าทำเลย ในเมื่อเขาทำอาตมาไม่ได้แล้วก็แล้วกันไปเขาจะได้ทราบว่าพระธุดงค์นั้นไม่ใช่ไม่ใช่เหยื่อของไสยศาสตร์ ไม่ใช่ไม่ใช่นักไสยศาสตร์จะทำได้ง่ายๆชาวบ้านก็ขอนิมนต์ให้อยู่ทั้งสามวัน จึงถามอินทกะเพราะว่าตามสัญญาของเรา จะต้องอยู่จะต้องอยู่ในป่าไม่พบกับคน ท่านอินทกะก็บอกว่าที่นี่เป็นชาวป่าไกลวัดมากหาวัดทำบุญยาก ควรจะอยู่สงเคราะห์ ในเมื่อเราอยู่ของเราเขาก็เข้าบ้านของเขา ถึงเวลานำมามีอาหารก็นำมาให้เราก็รับประเคนว่าไม่เป็นไร ที่เราจะได้รู้ใจตัวเองว่าเราติดอาหารชาวบ้านหรือไม่ติด แต่ความจริงอาหารชาวบ้านเขาก็มีรสอร่อยดี อย่างพริกนี่อย่างพริกเผาเขาก็ไม่มีกะปิ โดยมากจะเป็นพริกเผาหรือพริกแห้ง ทำมาให้ อาหารต่างๆก็ มีอะไรบ้างล่ะ บางวันก็มีแย่มาด้วย ถ้ามีอะไรบ้างพวกเราก็ไม่ได้สนใจ แต่ว่าที่สนใจมากที่สุดก็คือผัก อาหารประเภทผักกับน้ำพริก ชอบฉัน เพราะหลีกเลี่ยงเรื่องเนื้อสัตว์ความจริงไม่ได้กินเจ แต่ว่าเกรงว่าจะติดเรื่องเนื้อสัตว์มากเกินไป นี่ประการหนึ่ง ถ้าเราชอบอย่างไหนเข้าเขาจะหาอย่างนั้นมา โดยเฉพาะอย่างยิ่งชาวป่าเขาต้องหาแย้บ้างหาอึ่งบ้างอะไรเป็นต้นพวกนี้ ถ้าเขารู้ว่าพระชอบเขาจะหามาให้มาก ก็เป็นว่าทั้งสามองค์ก็ ชอบเหมือนกันคือชอบผัก อย่างผักบุ้งผักผักอะไรต่างๆที่เขานำมาให้ก็จิ้มกับน้ำพริก เขาถามว่าทำไมถึงไม่ฉันเนื้อสัตว์บอกว่าตามธรรมดาก็ฉัน แล้วฉันมามากแล้วแต่ว่าน้ำพริกอย่างนี้ก็ดีผักประเภทนี้ก็ดีไม่ได้ฉันมานาน ชอบฉัน อย่างส้มตำเป็นต้นก็นำมาเป็นอาหารได้อย่างดี เมื่อกินเสร็จเรากินกันเวลาเดียวชาวบ้านก็กลับ ตอนเย็นท่านก็นำน้ำมาน้ำมาถวายที่น้ำมะตูมเป็นต้น เราก็อยู่กันแบบสงัด ขณะที่อยู่แบบสงัดก็ปรากฏว่าเวลากลางคืน คืนหลังนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่ไสยศาสตร์ เป็นสัตวศาสตร์ คำว่าสัตวศาสตร์ก็หมายความว่าสัตว์ที่มีความรู้นั่นคือเสือ เสือจริงๆ พอเวลาประมาณทักสามทุ่มเสร็จนั่งเจริญกรรมฐานกันอยู่ เมื่อเลิกจากการเจริญกรรมฐานแล้วก็นั่งคุยกัน พอนั่งคุยกันแต่ว่าคุยในกรด ต่างคนต่างอยู่ในกรดเพราะออกนอกกรดไม่ได้ยุงกัดยุงมันมาก ยุงจะกัดหรือไม่กัดเราก็ไม่อยากจะออกจากกรด ถ้าไม่จำเป็นจริงก็ไม่ออกจากกรด ปรากฏว่ามีเสือมาตัวหนึ่ง กลางคืนเห็นเป็นสีขาวก็เลยหงาย ตัวยาวและใหญ่มาก เดินดมพุดฟัดฟุดฟัดฟุดฟัดฟุดฟัดรอบกรดเดินอยู่สามสี่รอบ เดินไปเดินมาเดินมาเดินไปก็ถามท่านอินทกะบอกว่าถามว่า เสือนี่จะทำอันตรายได้ไหมท่านบอกไม่ได้หรอก ท่านเฉยไว้ก็แล้วกัน ถ้าหากว่าท่านไม่เฉยท่านก็ไม่มีอะไรจะสู้ ก็ถามว่าถ้าคาถาพระสัมสัมมิสัตถิพระ ตวาดป่าหิมพานต์จะใช้ได้ไหมท่านบอกใช้ได้แต่ไม่ควรใช้ ให้ใช้แต่เวลาที่มีความจำเป็น ในเมื่อประจันหน้ากันจริงๆเราไม่สามารถจะหลีกเลี่ยงได้ใช้คาถาบทนี้แล้วตวาดออกเสียงตวาด เสือก็ดีช้างก็ดีจะหนีไป ในเวลานี้เสือกำลังจะคิดจะทำร้ายแต่วนมาวนไปแต่เข้าในเขตกรดไม่ได้ก็ไม่ควรจะว่าคาถาบทนี้ให้เฉยไว้ เรื่องอันตรายต่างๆเป็นหน้าที่ของคณะของผม แต่ว่าเสือเดินวนไปวนมาอยู่พักหนึ่งก็คุย แกไม่รู้จะทำงานแกก็คุยดินเข้ากรด หันหลังมาคุยดินเพื่อให้เราออกจากกรด พวกเราก็ไม่ออก แกเล่นเอาย่ำแย่เหมือนกัน ให้เรามุ่งตรงไปด้านหลัง คุยดินคุยมาก ในที่สุดก็บอกท่านอินทกาบอกว่านี่มันจะทนไม่ไหวแล้วนะ คำว่าทนไม่ไหวไม่ได้หมายความจะไปสู้กับเสือเพราะดินเข้าหูเข้าตาเข้าหัวเข้าตัว มุ้งก็กระจุยกระจายไปหมด ที่ท่านอินทกะก็เลยเอามือชี้ชี้ไปที่เสือ เพียงแค่ท่านชี้ไปท่านนั้นเองเสือก็วิ่งโชนวิ่งเข้าป่าหายไป ทีนี้ว่าท่านพระทั้งหลายที่อ่านหรือฟัง ที่ว่าใช้คาถาบทไหน คาถาจริงๆคือบทเมตตัญญสัพพโรที่ต้องใช้กัน กับอิติปิโสที่ทิ้งไม่ได้ ต้องขึ้นอิติปิโสก่อนก็สวดมนต์ธรรมดากันนี่เอง และนอกจากนั้นก็แผ่เมตตาจิตคือใช้พรหมวิหารสี่ เพตตาเมตตาแผ่เมตตาไปในจักรวาลทั้งปวง ถ้าถามว่าแผ่เมตตาแล้วทำไมเสือจึงมาเล่นงาน ก็ต้องตอบว่านั่นเป็นหน้าที่ของเสือไม่ใช่หน้าที่ของพระ เสือมันจะมากินถ้าถามว่าทำไมยังเข้าในเขตของกรดไม่ได้ ก็ต้องตอบว่าด้วยอำนาจของท้าวมหาราช กับบริวารของท่าน ทำให้เสือเข้าในเขตของกรดไม่ได้ หลักที่เราปักตรงไหน เสือเข้าถึงหลักนั้นไม่ได้ หลักผูกสายกรด เป็นว่าตอนเช้าชาวบ้านมาเห็นเข้าก็ทราบว่าเป็น อันตรายเกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ ถามว่าเมื่อคืนนี้มีอะไรมารบกวนท่านเขารับก็บอกว่ามีเสือตัวใหญ่ ถ้าบอกไอ้เสือตัวนี้เนี่ยพวกผมตามละตามล่ามาหลายครั้งแล้วไม่พบมันสักทีหนึ่ง ถ้าพบเมื่อไรต้องยิงกันมานั้นมันร้ายกาจเหลือเกิน เคยเข้าไปขโมยสุนัขมากินบ้าง ขโมยไก่มากินบ้าง แต่หากว่าหรือวัวตัวเล็กๆมันก็คาบเอาไปกิน มันเป็นสัตว์ที่มีความดุร้ายมาก ผมคิดไปถึงว่ามันจะมีมันจะเข้ามาทำร้ายท่าน คืนนี้ผมจะมานอนเป็นเพื่อนก็เลยบอกไม่ต้องโยม อาตมาเสี่ยงแล้วถือว่าถ้าไม่ดีก็มันก็ตายไปเองเทวดาและพระไม่ช่วย ถ้าหากเรามีความดีเทวดากับพระท่านช่วยก็คงไม่เป็นไร หลังจากฉันเสร็จก็ลาญาติโยมทั้งหลายถอนกรดเดินทางต่อไป ไปคราวนี้ก็ไม่รู้ว่าไปถึงไหน ไปพบกุฏิหลังหนึ่ง มันเป็นบ้านเรือนไทยแบบธรรมดาธรรมดาแต่เก่าแล้ว หลังใหญ่หน่อย เก่ามากเป็นบ้านร้างจะเป็นบ้านร้างเป็นวัดร้างก็ไม่ทราบมันมีหลังเดียวจริงๆ ก็พากันปักกลดรอบบ้านหลังนั้น ถามท่านอินทกล่าวว่าที่นี่จะมีอันตรายไหม ถ้าบอกขึ้นชื่ออันตรายมันมีทุกแห่ง ให้คิดไว้เสมอว่าทุกแห่งมีอันตรายจะต้องระวังตัวไว้ ถ้าถามว่าอันตรายอื่นใดจะมีไหม ไอ้ที่อย่างเสือเป็นต้นช้างเป็นต้นตะบอกเสือกับช้างไม่ต้องห่วงไม่มีเพราะผมกันได้ แต่คืนนี้จะมีอันตรายแตกต่างจากเมื่อเมื่อก่อนนี้ เขาถามว่าจะเป็นอะไรท่านบอกว่าเอาไว้ดูเวลาถึงเวลานั้น ก็เป็นว่าในเมื่อคิดว่าจะมีอันตรายก็ใช้สวดเมตตาสัพพโร เพื่อเป็นที่รักของเทวดาและมนุษย์และอมนุษย์ทั้งหลาย เสร็จก็ตั้งภาวนากันตามปกติ ใช้ติดตามสบายสบายสบายถือว่าอันตรายใดๆถ้าจะพึงมีกับเรา ก็ต้องเป็นอันตรายที่เกิดวิสัยของเทวดาที่ควบคุม ขนาดอินทกะถ้าสู้ไม่ได้เราก็ควรจะตาย ตัดสินว่าถ้าตายเมื่อไรอย่างน้อยที่สุดเราก็ไปเป็นไปเกิดบนสวรรค์หรือเป็นพรหม หรือถ้าบังเอิญกำลังใจเราดีเราก็อาจจะไปนิพพาน แต่ความจริงเวลานั้นไม่ได้หวังอะไรทั้งหมดคิดแต่เพียงแต่นั้นว่าเราต้องการบุญอย่างเดียว เมื่อเรามีบุญอยู่จิตมีเฉพาะบุญไม่คิดจะเป็นศัตรูกับใคร อารมณ์ใจเป็นกุศลอย่างน้อยก็ไปสู่สุคติมีสวรรค์เป็นต้น หลังจากนั้นเวลากลางคืนเวลาตีประมาณตีสอง ลุกขึ้นเจริญกรรมฐานนั่นอีก ตอนนี้ได้ยินเสียงผู้หญิง เสียงประมาณนับเป็นร้อยคนไม่ใช่ไม่ใช่คนสองคน คุยกันหัวเราะเกลียวกราวเราก็มองไปมองมาที่แรกก็มองไม่เห็น นั่งเข้านั่งเข้าก็เห็นพวกเธอเดินใกล้เข้ามาใกล้มามากมายเหลือเกินประมาณสองร้อยคนเศษ ล้อมบริเวณกฎของพวกเราก็เฮฮาร้องรำทำเพลงก็ยังสนุกสนาน แต่ว่าเป็นผู้หญิงสาวล้วนๆก็มองดูว่าเป็นท่าเป็นชาวบ้าน เวลานี้มันตีสองแล้วชาวบ้านเขาจะมาทำมากันทำไมในป่า การร้องรำทำเพลงในป่าเพื่ออวดใครอวดต้นไม้ก็ไม่ไม่ไม่ได้มีประโยชน์ หรือว่าบางทีเขาอาจจะบนบานศาลกล่าวเจ้าที่เจ้าทางไว้ก็ได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งบ้านหลังนี้อาจจะเป็นศาลก็ได้ก็คิดในใจจึงถามที่อินทกะ ถามที่อินทกะว่าคนที่เห็นตั้งประมาณทั้งสองร้อยคนเศษเนี่ยว่าร้องรำทำเพลงเป็นพวกอะไร ถ้าบอกว่าชาวบ้านธรรมดาเขาเรียกว่าผี แต่ความจริงพวกนี้ไม่ใช่ผี เป็นพวกรุกขเทวดากับพรหมเทวดา ให้ท่านสังเกตให้ดี ว่าทุกคนผิวสวยหมด สวดทรงสวยหมด แต่งตัวก็สวยทั้งหมด เครื่องประดับก็สวยทั้งหมด เขาจะมาทดลองพวกท่าน ว่าหนึ่ง พวกท่านจะติดในรูปเขาไหม รายการที่สองพวกท่านจะติดในเสียงเขาไหม รายการที่สามพวกท่านพวกท่านจะติดในลีลาในการแสดงเขาไหม ถ้าท่านติดทั้งสามอย่างในอย่างใดอย่างหนึ่งพวกเขาก็จะกลับ ก่อนจะกลับเขาจะโห่หัวเราะเยาะท่าน ถ้าว่าท่านไม่ติดประเดี๋ยวเขาก็เลิกไป ถ้าท่านอินทกะก็ถามว่าท่านมีความรู้สึกยังไง ก็ตอบว่าจะมีความรู้สึกยังไง ในเมื่อรุกขเทวดาก็ดีพรหมเทวดาก็ดีก็เคยเป็นคนมาก่อน ในเมื่อพวกนี้เคยเป็นคนมาก่อนเคยมีร่างกายที่แสนสกปรกมาก่อนเวลานี้ตายแล้ว ตายมาเป็นผีมีสภาพเป็นลม ร่างกายเธอก็จับไม่ถูก ก็ไม่ได้เกิดประโยชน์ราคะจะเกิดเพราะอะไรก็ไม่น่าจะเกิด โลภะความโลภอยากได้ทรัพย์สินของเธอก็ไม่น่าจะมีเพราะเราทิ้งมาแล้ว โทสะความโกรธเธอก็ไม่ได้สร้างโทสะให้โกรธ เธอมาร้องรำทำเพลงจะถือว่าเป็นการขัดกับการเจริญกรรมฐานก็ไม่ถูกต้อง เขาต้องถือว่าเรื่องของใครก็เรื่องของใคร เขาจะร้องรำทำเพลงก็เป็นเรื่องของเขาเราเจริญกรรมฐานก็เป็นเรื่องของเรา หลังจากนั้นก็มีความรู้สึกว่าขึ้นชื่อว่าชีวิตเป็นของไม่เที่ยงความตายเป็นของเที่ยง ก็บอกท่านอินทกะบอกว่าอาตมาคิดอย่างนี้ท่านบอกถูกแล้ว พอท่านอินทกะบอกว่าถูกท่านนั้นพวกนั้นหยุดรำ นั่งลงคุกเข่ากราบสามครั้งต่างคนต่างไป ที่อินทกะก็บอกว่าเห็นไหมล่ะ พอท่านคิดถูกเห็นว่าพวกเขาเป็นคนสกปรกมาก่อน มีน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองอยู่ในร่างกายมีอุจจาระปัสสาวะ เป็นคนมาก่อนแล้วก็ตาย หลังจากตายเหลือแต่สภาพของจิตที่เรียกว่าอธิสมานกาย แล้วก็ในเวลานี้เขามาทดลองท่านท่านไม่สนใจในรูปร่างของเขา ท่านไม่สนใจในผิวพรรณของเขาท่านไม่สนใจในเสียงของเขาท่านไม่สนใจในลีลาของเขา แล้วท่านก็มีความรู้สึกว่าความมีความเกิด ชีวิตเป็นของไม่เที่ยงแต่ความตายเป็นของเที่ยง คนทุกคนต้องตายเหมือนกันหมดแบบนี้เมื่อตายแล้วก็เป็นผีเหมือนกัน เขารู้ความรู้สึกของใจของท่านโดยที่ท่านท่านไม่ต้องพูด เมื่อก็เห็นอย่างนี้แล้วเขาก็เลยคิดว่าการที่จะมาพิสูจน์เป็นผลดีสำหรับเขา คือวันพรุ่งนี้เช้าเขาจะใส่บาตร เขาต้องมาพิสูจน์ก่อน ถ้าบังเอิญคณะของท่านองค์ใดองค์หนึ่งไปชอบผิวพรรณก็ดีสดสงก็ตามลีลาก็ตามและซุ้มเสียงก็ตาม พวกนี้อดแน่ ก็ถามว่าอีกสององค์ท่านมีความรู้สึกยังไง ท่านอินทกะก็บอกว่าอีกสององค์ท่านก็มีความรู้สึกเหมือนท่านเหมือนกัน ต่างคนต่างปรงอนิจจังว่าบรรดาผีทั้งหลายพวกนี้ต่างมันเน่ามาก่อนแล้ว มันเน่ามาก่อนตายคืออุจจาระปัสสาวะน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองในร่างกายมันเน่ามันเหม็นมาก่อนตาย เมื่อตายแล้วก็เน่า เน่าแล้วก็มาเป็นผีเป็นผีแล้วมารอพระธุดงค์ ทั้งสององค์ก็ไม่มีจิตประสงค์ในราคะโทสะโมหะเหมือนกัน ในเมื่อเขาทราบความเป็นจริงนั้นแล้วเขาก็กลับไป ในเมื่อกลับไปแล้วก็ปรากฏตอนเช้า คิดว่าจะออกบิณฑบาตกับต้นไม้ ที่นากาบอกว่าไม่ต้องไปหรอกประเดี๋ยวพวกเมื่อคืนมันมา แล้วก็ถามนะว่าเมื่อคืนนั้นก็เห็นเขาเห็นท่านไหม ท่านอินทกะก็บอกว่าเทวดานี่มีกำลังไม่เสมอกัน อย่างภูมิเทวดานี่มีอาการมีร่างกายหยาบกว่ารุกขเทวดา รุกขเทวดาก็มีร่างกายหยาบกว่าอากาศเทวดาอากาศเทวดาละเอียดกว่า เมื่อคืนนี้ผมไม่ยอมให้เขาเห็นผม ถ้าเขาเห็นผมเขาจะไม่แสดงอะไรทั้งหมด เขากลัวพวกผม ผมปล่อยเขาตามปกติ แต่ว่าเดี๋ยวเขาจะมาถ้าไม่ต้องไปบิณฑบาตก็เป็นเป็นว่า อีกสักครู่เดียวประมาณโมงเช้า ก็มีเขานี่มีทั้งผู้หญิงมีทั้งผู้ชาย ผู้หญิงมีแต่สาวทั้งหมด สดทรงดีทั้งหมด ถ้าพูดตามส่วนคือพวกเมื่อคืนนี้ แต่งตัวก็ดีไม่น่าจะเป็นคนภาคอีสานไม่น่าจะเป็นคนในป่า นำอาหารมาถวาย แต่มันมีกระหมุบเขาเรียกอะไรก็ไม่ทราบที่เขาใส่ข้าวเหนียว ถือมาคนละกล่องละกล่องเหมือนกันหมด แต่ว่าอาหารทั้งหมดไม่มีกับ เป็นข้าวมีสีเหลืองน้อยๆมาใส่บาตร พอตักบาตรเป็นที่พอใจแล้วเขาก็นั่งคุย สำหรับผู้ชายรู้สึกว่ามีท่าทางขรึมๆเรียบร้อยสงบเสงี่ยม แต่พวกผู้หญิงนี่ที่ ใช้ตาเป็นสื่อ เขาแสดงการออกทางตามากทางปากก็แสดงพูดลีลาก็ดี ไพเราะอ่อนหวานทางกาตาก็แสดงอาการเจ้าชู้ พวกเราก็รู้แล้วว่าผี จะไปยุ่งกับผีก็ไม่มีประโยชน์ยุ่งกับคนยุ่งกับคนก็ไม่มีประโยชน์ ก็เลยทำเฉยไว้ทำใจเฉยๆก็คิดว่าเมื่อเธอตายแล้วก็เชิญตายไปเถอะ ต่อไปฉันก็จะตายมั่งเหมือนกัน ตายบ้างฉันก็จะไม่ไปยุ่งกับพระอย่างพวกเธอนี่แหละ แล้วก็กินข้าวไปเมื่อกินข้าวเสร็จก็ยถาสัพพีให้พรเขาเขาก็รับพร แล้วพรก็ต่างคนต่างลาต่างก็หายไป หลังจากนั้นท่านอินทกะก็บอกว่าเดินจากนี้ไปประมาณสักสองกิโลเมตร จะมีถ้ำเป็นที่พักไม่ทราบว่าจังหวัดไหน มันในป่าลึก ให้ท่านพักในถ้ำนั้นประมาณสักเจ็ดวัน พวกผมจะอยู่คุ้มครองท่าน พระท่านอินทกะก็นำหน้าเดินทางไป พอเข้าไปถึงถ้ำ ท่านก็ชี้แจงเรื่องความเป็นมาต่างๆว่าดินแดนแถวนี้เติมทีเดียว เคยเป็นเมือง เป็นบ้านเป็นเมืองแต่เวลานี้เป็นป่า ก็ดูสภาพบ้านเมืองต่างๆสมัยก่อนเป็นเมืองหย่อมๆเล็กๆขนาดใหญ่ก็ประมาณสักหนึ่งอำเภอเขตอำเภอในเวลานี้ เป็นกลุ่มของคนบางครั้งบางคราวก็ยกทัพรบกันบ้างบางครั้งบางคราวเขาก็ดีกันบ้าง มีการรบราฆ่าฟันซึ่งกันและกันเป็นปกติ บางคราวก็ดีกันมันเป็นเรื่องของบุคคลคนเดียว คือพ่อเมือง ถ้าพ่อเมืองกับพ่อเมืองดีกันชาวบ้านก็ดีกัน ถ้าพ่อเมืองกับพ่อเมืองเขาขัดใจกันชาวบ้านก็ต้องขัดใจเขาด้วยทั้งที่ไม่รู้เรื่อง ในเมื่อเขาสั่งให้รบก็ต้องรบกันก็ยกทัพตีกันนั่นเอง ยกพวกตีกัน ดูแล้วก็น่าสลดใจก็คิดว่าก็เลยถามท่านบอกว่า เหตุการณ์ทั้งหลายแล้วนี่พวกพวกฉันเนี่ยเคยมาร่วมเขาบ้างเปล่าท่านบอกยังท่าน สมัยท่านไม่มีตอนนั้นในในเขตนี้ไม่มี เมืองเล็กๆประเภทนี้พวกท่านไม่เคยเกิดเกิดเมืองใหญ่กว่านี้ เมื่อดูไปจนเพลิน ก็คิดถึงในใจว่าชีวิตเป็นของไม่เที่ยงความตายเป็นของเที่ยง ในสถานที่นี้เคยมีคนคนมีเนื้ออ่อน กระดูกถึงแม้จะแข็งก็ยังอ่อนกว่าไม้ ในสุดคนก็ตาย บ้านเรือนที่สร้างสวยๆก็สลายหายตัวไปหมด ปรากฏว่ามีแต่ป่าไม้ใหญ่เป็นป่าทึบ ไว้บ้านเมืองทั้งหลายแล้วนี้คนจะผ่านพ้นไปประมาณเป็นร้อยๆปี ในที่สุดก็อยู่ในถ้ำ พอเข้าไปนอนในถ้ำ อินทกะก็บอกว่าความปลอดภัยมีกับท่านแล้วหน้าที่ต่อไปนี้ ก็จะเป็นหน้าที่ของคนอื่นผมขอลาท่านไปสักครู่หนึ่ง ถามว่าจะไปไหนท่านบอกว่าจะไปเฝ้าท้าวเวสสุวรรณ เพราะว่าท่านท้าวเวสสุวรรณตรัสเรียก ก็เป็นอันว่าท่านอินทกะก็ไป ลูกน้องอินทกะก็ไปเหลือแต่พวกเราสามคน กำลังนอนเพลินๆบรรดาเต็มพุทธบริษัท สิ่งที่คาดไม่ถึงเวลาประมาณสักสี่ทุ่ม สิ่งที่ปรากฏขึ้นมาก็คือ มีคนมายืนหน้าถ้ำสี่ห้าคน คนเสียคนที่แรกก็ตัวเล็กๆคล้ายๆกับเด็กสักสี่ห้าขวบ เมื่อมองดูแล้วมองมองดูแล้วก็ตอนเข้า เด็กคนนั้นค่อยๆโตขึ้นทีละหน่อยละหน่อยละหน่อยหน่อย จนกระทั่งหัวยันพื้นของถ้ำ แต่ว่าเธอยันอยู่นอกถ้ำนั่นที่สุดตัวก็ใหญ่ขึ้นสูงขึ้นจนทั้งสะดืออยู่อยู่ อยู่บนหลังคาของถ้ำ ก็มองดูเธอเธอทำอะไรแล้วก็มองดูคิดด้านล่างจิตใจก็เฉยๆคิดว่าเป็นเรื่องธรรมดา ว่าท่านที่ปรากฏร่างกายอย่างนี้ก็คือผี แล้วนึกว่าผีที่เกิดขึ้นมาได้ก็มาจากคน แต่คนประเภทนี้ทำไมถึงถึงเกเรมากในเมื่อเป็นผีมา เป็นผีแล้วมาเกเรกับพระ พระถึงมาธุดงค์ต้องการความสงัด ก็นึกในใจว่าทางที่ดีถ้าผีมีความฉลาด ก็ควรจะ นั่งลงกราบ และยกมือไหว้พระ ด้วยความเคารพ สร้างบุญสร้างกุศลต่อ ให้มีบารมีสูงขึ้นมีความสุขมีสบายมากขึ้นมีวิมานสูงขึ้นร่างกายสวยขึ้น พอคิดเพียงเท่านี้ผีก็ลดตัวลง พอลดตัวลงมาต่ำนั่งเป็นปกติ ร่างกายของคนก็ค่อยกลายเป็นสุนัขใหญ่ เป็นสุนัขค่อยๆใหญ่มาทีละน้อยละน้อยละน้อยทำท่าแยกเขี้ยวที่ขาวโพลนเลย จะกัดแต่ที แต่ก็เป็นการบังเอิญอย่างยิ่ง แกทำท่าอยู่นอกถ้ำไม่เข้ามาในถ้ำ ก็เลยนั่งกันเฉยๆพวกเราก็นั่งคุยกัน พวกปล่อยเขา เมื่อผีคนกลายเป็นหมาได้ จะสนใจแล้วก็หมา เพราะหมาเป็นสัตว์ที่เลวกว่าคน นี่เป็นคนแท้ๆกับกลายเป็นหมาแสดงว่าคนนี่เป็นคนเลว คราวนี้เมื่อตายจากความเป็นคนก็จึงกลายเป็นหมา ถ้าเป็นหมาโตถ้าเป็นหมาที่ดุดุใครไม่ดุมาดุพระ ที่ไม่เคยเป็นศัตรูกัน พวกเราเอาอย่างนี้ก็แล้วกันแผ่เมตตาจิต ว่าบรรดาสุนัขทั้งหลายเธอจงมีความสุข ตามสภาพของสุนัข เธออยากกินอะไรขอให้ได้กินตามชอบใจแต่ห้ามกินฉัน พอพูดเท่านี้สุนัขหัวเราะกัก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 เป็นเสียงคน ประเดี๋ยวภาพสุนัขก็หายไป กลายเป็นพระ เดินเข้ามาในถ้ำ องค์ที่เดินนำหน้าคือหลวงพ่อปาน องค์ที่สองคือหลวงพ่อจง องค์ที่สามคือหลวงพ่อเนียม องค์ที่สี่คือหลวงพ่อ เดี๋ยวก่อน พระคมดัน นึกชื่อไม่ออก พ่อหนงพ่อหนงพระคมดัน ถามว่าเมื่อกี้นี่แกแช่งหมาเลย พ่อบานถาม เพราะผมไม่รู้ว่าหลวงพ่อเนี่ยครับเคารพกราบท่าน ว่าความจริงที่ท่านอินทกะท่านหลีกไปท่านบอกว่าฉันจะมา ฉันจะมาลองพวกเธอว่าพวกเธอจะกลัวไหม อินทกะท่านจึงหลีกทางแต่ความจริงถ้าไม่ไปไปไหนท่านอยู่ใกล้ๆนี่แหละ หากว่าท่านอยู่ถ้าหากว่าให้ท่านให้ให้ฉันแสดงให้เธอพบ ให้เธอเห็นก็จะหาว่าท่านไม่มีฤทธิ์มีอำนาจ ที่บอกว่าท่านจะต้องไปเฝ้าท้าวเวสสุวรรณ เรื่องความจริงท้าวเวสสุวรรณเวลานี้ก็อยู่ใกล้ๆไม่ได้อยู่ที่ไหน ถ้าการทำใจแบบนี้ดีฉันติดตามพวกติดตามพวกเธอมาหลายวันแล้ว ตั้งแต่ตั้งถูกหนัง หนังควายที่คนก็ทำเป็นนกมาจับแต่ความเป็นเขามันไม่ใช่นก เขานำมาเท้าส่งไปเพื่อจะเข้าตัว แต่ไม่สามารถเข้าไปเขตสายสายอโภกาศได้ ก็จับมันย่อยกรดลงมาไม่ได้ กลายเป็นสภาพเป็นนก แล้วก็ถูกเขาเอาทรายมาเป็นข้าวเขาเก่งมาก เอาหนามมาผูกทำเป็นต้มยำไข่กระพงไข่กระพุง ฉันก็สังเกตตามสังเกตเธอว่าเธอจะเผลอไหม ถ้าเธอเผลอเมื่อไรฉันจะเตือนเมื่อนั้นแต่มาเออท่านอินทกะท่านเตือนฉันก็เลยเฉยไว้ หลังจากนั้นมาพบจากนางฟ้าชั้นจาตุมหาของ ลูกเทวดาทั้งหลายก็ดีพรหมเทวดาก็ดีเธอก็ไม่สนใจมาวันนี้เธอเห็นภาพคนใหญ่ค่อยๆใหญ่ขึ้นธนูท่านตาก็ไม่ตกใจ อย่างนี้ใช้ได้ในการธุดงค์ จงมีความรู้สึกไว้เสมอว่าชีวิตเป็นของไม่เที่ยงแต่ความตายเป็นของเที่ยง เราอาจจะตายเมื่อไรก็ได้ ถ้าหากว่าถ้าเราตายอยู่กับธรรมะ ถ้าเราตายอยู่กับธรรมะอย่างนี้เราจะไปสวรรค์จะเป็นอย่างน้อย ถ้าเราตายอยู่กับอาธรรมจิตที่เป็นอกุศลมีความโกรธเป็นต้นเราจะลงนรก พวกเธอทำกำลังใจถูกต้องคอยปฏิบัติตามนี้ต่อไป ท่านทั้งสี่องค์ท่านก็บอกจะกราบก็กราบท่านขอบคุณท่านแล้วท่านก็กลับไป พอท่านกลับไปแล้วท่านอินทกะก็เข้ามา ที่นี่อินทกะก็ถามว่าเห็นอะไรไหม ก็เลยบอกว่าว่าไม่น่าจะหลอกกันเลย บอกว่าจะไปเฝ้าท้าวเวสสุวรรณ ถ้าปล่อยให้หลวงพ่อปานหลวงพ่อทั้งสี่เข้ามา ท่านก็บอกว่าผมไม่ได้โกหกนะครับท่านท้าวเวสสุวรรณท่านอยู่ใกล้ๆนี่เองท่านเรียกผมไป ผมก็ไป บอกต้องปล่อย เพราะเดี๋ยวถ้าเราอยู่ที่นั่นจะหาว่าเราไม่มีเดชไม่มีอำนาจกันผีไม่ได้ก็ต้องปล่อยดูดูกำลังใจ คือหมายว่าพักที่นั่นเจ็ดวันก็มีความสุข ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่า มีคนมาใส่บาตรเป็นปกติ แต่คนที่มาทุกคนไม่มีใครแต่งตัวสวย นุ่งกางเกงปะใส่เสื้อปะบางคนก็ไม่มีเสื้อถ้าผู้ชายนะผู้หญิงก็พอมีเสื้อ บางคนไม่มีเสื้อมีผ้าคาดอกมา เป็นคนรูปร่างลุงรักรกรักรุงรังแต่ว่าข้าวได้กิน เป็นข้าวสีเหลืองน้อยๆมีรสหวานหน่อยๆเวลาเขาใส่บาตรเขามีดอกไม้สวยๆกรมความผู้ที่มาทั้งหมดเป็นนางฟ้ากับเทวดา ไม่ใช่คนธรรมดาเราก็จับได้แต่ก็เราก็ไม่พูด เรามีหน้าที่รับเมื่อเขาให้เมื่อเขามีหน้าที่ให้เราก็รับมีหน้าที่รับ รับแล้วเราเราก็กินเราก็ฉัน กรมความการไปธุดงค์คราวนั้นบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ก็มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ ถ้าจะถามว่าถ้าอุจจาระปัสสาวะทำยังไงก็ไม่ต้องห่วงหรอก เพราะส้วมมันใหญ่คือป่า จะถ่ายที่ไหนก็ได้ถ้าไม่ถ่ายใกล้ตัวแล้วก็แล้วกัน ก็ไม่ว่าเป็นว่าวันนี้บรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านเสียงมันก็แห้งเต็มที เวลาก็จะหมดพอดีก็ต้องขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้อ่านและผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี